สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าตัวนี้ Flair นะครับ มาด้วยกระเป๋าที่สวยงามมากนะครับ ผมแกะออกมาก่อน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็สั่งมาทางออนไลน์นะครับ เขาจะมีคู่มือให้ มีคู่มือตัวนี้เป็นน็อตยึด แล้วก็มีไขควงหกเหลี่ยมให้นะครับ อ่านคู่คู่มือกันนิดนึงนะครับ วิธีการประกอบ ถุงตัวนี้ข้างในเนี่ยเป็นตะแกรงสแตนเลสโลโก้ Flair นะครับ ก็สวยงามน่ารักดีนะครับ เออ ก็แกะออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาประกอบไปพร้อมๆกันตัวนี้เป็นคันโยกนะครับสำหรับกดครับผม อันนี้เป็นอะไร ทางน้ำไหลอ่าทางน้ำไหลรูน่ารักมาก รูเล็กๆ กันเอสเปรสโซ่กระจายนะครับ ก็มี chamber นะครับ มียางซิลิโคนรองสำหรับตอนตอนกด pressure นะครับ เดี๋ยวเราดูกัน เรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น pressure gauge อ่า pressure gauge ตัวเนี้ยมันแตกได้ แล้วก็ไม่กันน้ำนะครับ ก็ก็ใช้ผ้าสะอาดๆเช็ดก็พอนะครับ ตัวนี้เป็น base นะครับ ครับหมดและหมดกล่องแล้วนะครับ เอากล่องไปเก็บก่อน โชว์นิดนึงนะครับ เดินทางสะดวกนะครับนี่สำหรับคนที่ชอบดื่มเอสเปรสโซ่นะครับ ก็เก๋ๆนะครับ ตัวนี้เป็น base เนี่ยมันมีรูมันมีรูสำหรับเจาะไอ้มันมีรูสำหรับใส่น็อตเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็เจาะยึดกับตัวบาร์กาแฟได้นะครับอ่าทีนี้เราก็ประกอบกันนะครับ เอาตัวคันโยกเนี่ยเดือยมันจะมีเดือยเล็กๆ เสียบเข้าไปนะเดือยเล็กๆ เสียบเข้าไปง่ายแล้วเสร็จแล้วนะครับอ่าโยกได้โยกได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็นที่กรอกกาแฟนะไม่ให้กาแฟหกเลอะเทอะอ่าไม่ให้หกเลอะเทอะ กระจัดกระจายเลอะนะครับ ตัวนี้เป็น tamper พลาสติก แล้วก็มี tamper สวยน่ารักมาก รุ่นนี้ Flair espresso pro ทู นะครับ มี tamper สแตนเลสมาให้น่ารักมาก แล้วก็มียางซิลิโคนรองเอ่อตอนตอนที่เราจะกดกาแฟนะครับ จะกดไอตัว pressure gauge เข้าไปกดมันก็สะดวกดีนะครับ ลองเรียนรู้ศึกษามันสักนิดหนึ่งก็ใช้ง่ายครับ เป็นแบบบ้านๆใช้ง่ายครับผมตัวนี้ pressure gauge ผมดมดู <laughs> มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับ เนื้อเนื้อเนื้อวัสดุค่อนข้างดีนะครับ เออ ดีดีดีเกินราคาเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวมาลองกัน ตัวนี้ผมเอ่อแกะตัวตัวทางน้ำไหลนะครับ ออกมาก่อน เดี๋ยวจะเอาไปล้าง เอาอุปกรณ์ทั้งหมดไปล้างไปล้าง อันนี้เป็น chamber ผมเรียกว่า chamber นะครับ ตัวนี้เป็นบาสเกตนะครับบาสเกตก็จะมีตะแกรงแผ่นเล็กๆมานะครับ มี สอง ด้าน ด้านที่เป็นรูใหญ่กับรูเล็กนะครับ ครับผมรวมๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างก่อนนะครับอันนี้เป็นงานถนัดเลย อันนี้อันนี้ที่ผมย้ำคืออย่าหล่นแตกนะครับ ถ้าทางจะยังไม่มีอะไรขายนะครับ จะต้องหาดูนะครับนี่ผมชอบผมชอบล้างครับชอบล้างงานเก่างานเก่าบาริสต้าต้องล้างอุปกรณ์บนบาร์ให้สะอาดนะครับ ชอบมากๆนะครับ ช่วงที่โควิดระลอกสามนี่ก็สนามแบดปิดนะครับ ผมก็ตีแบดทิปทุกวันนะครับ ใส่ ชุดแบบทุกวันนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็มาเช็ดให้สะอาดนะครับ ด้วยกระดาษทิชชู่สะอาดๆนิดนึง มันมันเป็นครั้งแรกที่ที่ผมจะลองชงเอสเปรสโซ่โดยใช้ตัว Flair เนี่ยชงนะครับ ก็ปกติแล้วก็จะดื่มกาแฟ drip นะครับ แล้วก็เป็นกาแฟดำ ถ้าเอสโซเอสเปรสโซ่ที่ร้านหรือที่โชว์รูม GRAZIOSO เนี่ยผมก็ก็จะ drip ประจำนะครับ เป็นบางบางวันร้อนๆก็เป็นก็เป็น drip เย็นนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำไปด้วยนะครับ ตั้งอุณหภูมิน้ำอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า องศาเลยนะครับ แล้วก็โดสกาแฟ ขนาดกาแฟบดนะครับ ก็ละเอียดเหมือนเครื่องชงเอสเปรสโซ่เลยครับตอนนี้ แล้วก็ tamping กรอกเข้าไปเนี่ยผมผมใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับเมล็ดกาแฟ ยี่สิบ กรัม ตัวนี้ผมจะเอาด้านที่เป็นรูใหญ่ๆอยู่ข้างบน ด้านรูเล็กๆให้อยู่ข้างล่าง รูรูเล็กๆเนี่ยประกบติดกับกาแฟ ผมเอาน้ำร้อนลวกตัว chamber ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปเอาไปเททิ้ง แล้วก็มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็เอาน้ำร้อนจริงเนี่ยมาใส่เลย อุณหภูมินี่ผมซัดไปอยู่ประมาณ แปด เก้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เลยนะครับ กลัวไม่จัดจ้านครับผม อันนี้ผมก็ได้ใส่ตัว pressure gauge ลงไป แล้วก็เวลาจะชงก็เอาทางทางน้ำไหลเนี่ยมาประกบ อ่า นี่ใกล้ได้แล้วครับ ใกล้ได้แล้ว เอาแก้วเอสเปรสโซ่ของเราไปลวกน้ำร้อนมาก่อนนะครับ แล้วก็มากดเลย one two three อ่า ไหล สวยงามครับ สวยงาม ตอนกดเนี่ยกลิ่นหอมสวยงามเลยนะครับ โอ้โยกโยกโยกจะ ผมไม่ได้ยึดกับบาร์นะครับ อ่า ตื่นเต้นพอสมควร นี่ครั้งแรกครับ ครั้งแรก หน้าตาดูซีเรียส <laughs> กลัวมันออกมาไม่อร่อยนะ แต่ว่าก็ก็กินที่บ้านนะ สบายๆนะครับ จะลองชิมดูนะครับ โอ้ crema หนามาก หนาเลย แล้วก็สีค่อนข้างดีมากนะครับ ดมแล้วกลิ่นขึ้นเลยนะครับ แต่มันนุ่ม มันจะนุ่มกว่าเครื่องชงเอสเปรสโซ่ที่ที่ใช้ที่ร้านนะครับ มันได้คนละอรรถรสกันนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ ฝาก GRAZIOSO Coffee ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ